อันนี้เพิ่งเข้าเกมมานะ ไปกันเลย มาเล่นกัน add ได้นะคะ add ได้นะคะเฮ้ยหัวล้านอ่ะ เฮ้ยเน็ตค้างทุกคนเน็ตค้างเน็ตค้างอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ทุกคน มันเตะ ต้องเข้าใหม่เลยไม่รู้ว่ามันเป็นไร น่าเบื่อมันเป็นอย่างเงี้ยแก้ไขก่อน ช่างมันเถอะ
We gonna keep
ช่างหัวแม่มัน ไอ้หัวทำไมหัวมันโล้นวะ
Life. Roblox. Don't let nothing stop.
ตกใจเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้เพื่อนมาชุบก่อนอดชุบเลย
Don't let
ทุกคน เสียชีวิตฟื้นฟู ชีวิตใหม่ ซุนซี รักษาซุนซีแน่นะ มีแต่ชีวิต ไอ้หนุ่มทรงแสงมาแสงกำห้องรักสาวทรงห้อง แน่นะแน่นอนรักสาวทรงห้อง เป็นคนที่เชื่อ หน้าตาดีๆเด็กเป็นชิมแบบเฮ้ยเพิ่งทำได้ครั้งแรกค่ะทุกคน ทุกคนเราทำได้ครั้งแรกนะเนี่ย เราทำได้ครั้งแรกจริงๆ ทำไงวะ ไม่ได้วะ เนี่ยบอกแล้วชอบกระโดดเล่น ไม่ค่อยเก่งแต่ชอบกระโดดนะคะ ทุกคนเห็นเราไหม เนี่ย ใครเคยเจอเราในแมปไหนบ้างเราเล่นทุกแมปเลยนะทุกคน เราเล่นทุกแมปเลยอะพูดจริงๆ แม้แต่แมปโนเคเว่นแมปนี้ ไอ้เพื่อนโง่มันล็อกอยู่ ว่ามาแล้วแป๊บนึงนะเย้มาแล้ว ทุกคน อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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  อ้าว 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 อ้าวอ้าวอะไร ทุกคนช่วยเราด้วย โกโกโกอยู่นั่นแหละยังไม่อยากตายอ่ะ โอ้ยหนูเลย <laughs> แล้วคือให้มาล่าแล้วกดตรงไหน กินแตงโมฉ่ำๆอยากกินไหม เย็นอร่อยสดชื่นเลย ได้ยินกันไหมทุกคน เอาคนที่สาม โอเคลองซูมไปใกล้ๆดิ กินแตงโมจะไม่สนใจอะไรเลย อยากเป็นอ่ะ อยากเป็นอ่ะ ยังไม่ได้เป็นครั้งอ่ะ แต่ครั้งหน้าขอเป็น ครั้งหน้าขอเป็น ครั้งหน้าขอเป็น
Crazy ones. A rubber room. A rubber room with rats.
ตัวมันคือตัวไหนวะ แล้วนั่นอ่ะ เพื่อนคนนี้ กูจะทำกับที่มันเคยทำกับกูไว้ ใครทำแบบนี้ ก็ต้องโดนเราครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรบอกมา ในวิดีโอสั้นหรือวิดีโอยาว เอาช่วยเพื่อนคนนี้ก่อน
Crazy once. They locked me in a room, a rubber room, a rubber room with rats. And rats make me crazy. Crazy? I was crazy once.
ก็บอกว่าลูกสาว
They locked me in a room, a rubber room, a rubber room with rats. And rats make me crazy.
เฮ้ย
I was crazy once. They locked me.
ตกใจมาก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 
I was crazy. They locked me in a room, a rubber room, a rubber room with rats.
ไอ้ เพื่อนโง่
Crazy? I was crazy once. They locked me in a room, a rubber room. I was crazy once.
ครั้งนี้ขอเป็นนะ ครั้งนี้ขอเป็นนะ อยากกินโรตีบางเช่าเก่าอะ ไม่ใช่บางดิ เป็นอะไรนะ เป็นผู้หญิงอะ เราชอบไปกินมาก ถ้าใครอยากเห็นเราตัวจริง ก็มาหาได้ ที่ไปดูช่องพี่เอิญเอาค่ะ ที่พี่เอิญถ่ายคลิปลงอะ อะไร ย่าอยากกินโรตีบาง เอ้ย โรตีเจ้าอันนั้นน่ะ หน้าโลตัสอะ ไม่ใช่ดิ ยิปปี้ ยิปปี้ ยิปปี้เอา เพื่อนตาย เดี๋ยวเราจะมาช่วยเพื่อน ที่จะไม่รอดกับยิปปี้ ยิปปี้ เฮ้ยอาโมอัดก็มีอ่ะทุกคนอาโมอัดก็มี ถ้าเสียงไม่มีก็ขอโทษนะคะถ้าเสียงไม่มีก็ขอโทษนะคะ พี่มีคนไลค์ด้วยเหรอ จบค่ะ มั่วมั่ว